ครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับ ม่อนไข่นะครับ ม่อนไข่หรือว่าเซียนท้อนะครับ บางพื้นที่จะเรียกว่า ละมุดอินเดียนะครับ นะครับ บางที่ก็เรียกละมุดเขมรครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับผม อ่านะครับ เซียนท้อน่ะจะมีอ่า สุกจะเป็นสีเหลืองนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ นะครับเนาะ อ่าตัวนี้ก็หมายถึงว่าอ่า เซียนท้อน่ะจะชะลอความแก่นะครับ ชะลอความแก่แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับเพราะว่าเซียนท้อเนี่ย มีสารเบต้าแคโรทีนนะครับ มีสารเบต้าแคโรทีนนะครับช่วยชะลอความแก่นะครับ อ่านะครับ แล้วก็จะมีอ่า T helper นะครับ พวกต้านอนุมูลอิสระนะครับอ่าพวกอ่ามะเร็งนะครับ มะเร็งแล้วก็พวกระบบหัวใจนะครับระบบหัวใจแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลนะครับผมเนาะ นะครับ ม่อนไข่ครับ นะครับ เก็บครับ จะมีสารเบต้าแคโรทีนนะครับ แล้วก็จะมีวิตามินวิตามินซีสูงครับ ต้านพวกโรคหัวใจครับเนี่ยนะครับผม นะครับ เซียนท้อและม่อนไข่ครับ มีประโยชน์มากครับ นี่ปลูกอยู่หลังครัวครับ ประมาณสองวันศุกร์นะครับ เก็บไว้สองวันศุกร์ครับ ไปครับ